ขยะขยะอุ้ย สวัสดีกลางกองขยะ กลิ่นขยะนะคะมันทำไมสวยทำมือสวยอยากพิสูจน์กลิ่นกลิ่นขยะดีขึ้นค่ะเพื่อนๆจ้า คืออย่างนี้ค่ะ กว่าขยะเราจะเต็มถังใช่ไหมเต็มถุงเนี้ย บางทีอ่ะมันอาจจะส่งกลิ่นเหม็นนะอาจจะเป็น สองวันอย่างเงี้ยถ้าเราไปทิ้งทุกวันมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เนาะ บางทีอ่ะสองวันเราเพิ่งอยากจะทิ้งทีอะไรอย่างเงี้ยแบบ เพราะว่าไม่อยากจะเปลืองตังค์ซื้อ ถุงดำใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมไม่อยากจะเปลืองตังค์ซื้อใช่ไหมเราก็พยายามที่จะใส่ให้เต็มใช่ไหม เมื่อก่อนถ้าว่าเป็นแบบข้ามวันไปแล้วอ่ะกลิ่นมันก็จะเหม็นมากนะคะเพื่อนๆสวยก็เลยเออหาวิธีนะคะทำให้ กลิ่นถังขยะของเราเนี่ย ไม่เหม็นนะคะ ก็ง่ายแสนง่ายเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยก็บางทีนะมีพวกเปลือกมะนาวเปลือกส้ม มะกรูดอะไรอย่างเงี้ยก็โยนทิ้งลงไปนะคะก็จะช่วยดับกลิ่นได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ หรือไม่นะคะ สิ่งที่ทำให้สวยแบบต้องทำอยู่เสมอนะแล้วก็ต้องมีติดบ้านอยู่เสมอเลยนะคะก็คือ เจ้าเบกกิ้งโซดานะ ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้นะคะยี่ห้อไหนก็ได้ สวยเยอะเนี่ยทุกครั้งเนี่ยเห็นไหมเวลาสวยเปลี่ยนถังขยะถังขยะนะคะถ้ามันยังแห้งดีอยู่อย่างนี้นะคะ สวยก็ไม่จำเป็นต้องล้างนะหรือบางทีก็สองสามวันค่อยล้างทีก็ได้นะคะอันนี้ถุงขยะไม่ได้แบบเปียกชื้นอะไรนะคะ สวยก็จะใส่เลย อย่างนี้นะคะ แล้วสวยก็จะโรยด้วยเบกกิ้งโซดา ไม่ต้องเยอะค่ะโรยนิดเดียว แค่นี้เองค่ะง่ายมากง่ายแสนง่าย ถังขยะของเราก็จะปัญหากลิ่นลดลงไปเยอะมากมากๆนะคะเพราะว่าบางครั้งอ่ะเราก็ไม่ได้ทิ้งขยะทุกวันเนาะก็วิธีนี้นะคะช่วยได้เยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นเบกกิ้งโซดา เปลือกมะนาวเปลือกมะกรูดเปลือกส้มหรือแม้แต่น้ำส้มสายชูนะคะเอาผสมน้ำอย่างละครึ่งก็ได้นะคะอย่างละหนึ่งส่วนนะคะก็ความหมายคือเท่าๆกันนะคะใส่น้อยใส่มากไม่ไม่เป็นปัญหานะคะเทลงไปในถังขยะดับกลิ่นได้เช่นกันค่ะนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทริคเล็กๆน้อยๆนะคะพอดีว่าสวยจะไปทิ้งขยะนะคะสวยก็เลยคิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะคะเพราะว่าบ้านเราเนาะถ้ามีกลิ่นพวกอย่างนี้ภายในบ้านนะคะมันก็จะทำให้บ้านเราไม่น่าอยู่นะคะอ่าเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านอย่างเราเนาะเดี๋ยวสวยก็ต้องขออนุญาต ไปทิ้งขยะก่อนนะคะตอนนี้หกโมงเช้านะคะเดี๋ยวจะออกไปให้อาหารปลานะคะแล้วก็จะ มาทำกับข้าวไว้ให้ลูกชายทานนะคะสำหรับวันนี้สวยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้สวยด้วยนะคะในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายการกองขยะจ้า <laughs> บ๊ายบาย